ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาว่า ถ้าใครอยากส่งพัสดุมาให้เรานะคะ ถ้าใครอยากส่งพัสดุมาให้เรานะคะก็ ถ้าใครอยากส่งพัสดุมาให้เรานะคะก็ไอเนี่ยเลยค่ะตามนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เขียนมาเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ศูนย์มนแสงทองนนทบุรีซอย6ค่ะ11,000 กทมส่งมาแบบกทมหรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะส่งของไป ให้เพื่อนเรามัน สั่งตุ๊กตาไว้ ไม่ใช่อันนี้เขียนผิดนะ อันนี้เขียนผิดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปแก้ให้เพื่อนแล้ว แล้วเราดันไปเขียน ชื่อเอเชียว่าเดี๋ยวตรงเนี้ย ดันไปเขียนชื่อเอเชียว่า ผู้สู่ เอาใหม่เดี๋ยวแพ็คส่งมาแล้วแหละ นี่นะ ถึงมาแสงทองนนทบุรีซอย6 11,000แต่เขาจะส่งกทมก็ได้ นะคะ นี่ค่ะ คือว่าเราไม่เคยมีพัสดุมาเลยอ่ะ เราแต่ส่งของให้เพื่อนทั้งนั้นเลยนะ ใครก็ได้ส่งมาก็ได้นะคะ คือว่า ถ้าใครอยาก เล่นเฟซละถ้าอยากคุยกับเฟซเรานะคะก่อนที่จะส่งของมานะคะให้คุยในเฟซก่อนนะคะเฟซก็สุยมนแสงทองเหมือนเดิมนะ สุยมนแสงทองเหมือนเดิมนะโอเค สุยมนแสงทองเหมือนเดิมนะ โอเคนะเราใช้รูปแม่ลงนะถ้าไม่ใช้รูปแม่ลงเดี๋ยว เราโดนจับไม่รู้ว่านั่นแหละช่างมันเถอะ นะโอเคนี่ ถ้าใครอยากส่งมาก็ส่งนะขอร้องส่งมาด้วยเราไม่เคยได้อะไรเลยอะนะโอเควันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ